สวัสดีครับ อยู่กับผมวินนะครับ ก็ไม่ได้เจอกันนานเป็นไงบ้างครับ สบายดีไหมครับ ก็ขอบคุณกระแส ตอบรับกันอย่างดีนะครับ เกี่ยวกับคลิปรีวิวว่าเรียนคณะวิทยาศาสตร์ปีหนึ่งเราเรียนอะไรกันบ้างนะครับ ที่จุฬานะครับ ผมก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะ แบบมาดูบรรยากาศนะครับว่า ผมจะสอนพิเศษเด็กรอดหรือเปล่า เพราะว่า คือผมแปะไว้ใน IG แล้วครับว่าแบบ เขาเปิดสอนพิเศษนะ แล้วจากนั้นก็มีน้องคนหนึ่งติดต่อมาว่า ช่วยสอนวิชาคณิตม.4 ให้หนูหน่อยได้ไหมก็บอกว่าก็ได้ครับ แล้วก็ แบบ <laughs> ก็เป็นครั้งแรกก็ไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อน แต่ว่าก็จะลองดูครับว่าจะทำได้ประมาณไหนอะไรยังไง เดี๋ยวเราไปดูโต๊ะทำงานก่อนนะครับ อันนี้ครับ อันนี้ก็คือแบบพวกกล้องGoPro นี่เอาไว้ถ่ายทำแบบ อันนี้ iPad ไอ้นี่ไม่เกี่ยว <laughs> อันนี้ก็คือหนังสือที่ใช้เนี่ย ผมก็ใช้หลายๆเล่มอะครับ แล้วก็มีน้ำมี คอม อันนี้คือ Sketchpad นะ แล้วก็มี iPad ด้วยเอาไว้ดูโน้ตนะฮะ และนี่ก็คือ Discord นะฮะ แต่ว่าเราจะติวผ่าน Google Meet นะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงเวลา เพราะว่านัดน้องเขาประมาณ 11 โมงครับ ตอนนี้ก็คือ 10:55 แล้วนะครับ ก็รอบๆก็มีประมาณนี้นะครับ อันนี้คือขาตั้งกล้อง อันนี้ก็ถ้ามีโอกาสจะลองไลฟ์ใน IG ดูด้วยนะครับ ก็ ช่วยได้เยอะเลยครับ น้องคนนี้ ก็ติวแบบเขาบอกให้ผมติว 3 วันเป็น แรกๆไปก่อนนะครับ ก็ ลองดูนะครับผมเดี๋ยวเราว่าจะตั้งมุมยังไง มุมแบบนี้ก็คือเนี่ย ผมก็สอนกันอย่างนี้เลยสอนอย่างนี้เลย นี่คือปากกา เดี๋ยวก็ใช้ปากกาด้วย ไอ iPad ปากกาน่าจะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับ ว่าจะเริ่มต้นอะไรยังไง นะครับผม อันนี้ก็คือเนื้อหาที่จะสอนน้องวันนี้นั่นแหละ ก็วันนี้ก็วันที่ 23 พฤษภา 64 นะครับ เขาจะสอนยังไงเวลาเราเขียนแล้วก็เนี่ยเราก็ใช้ PDF จริงๆมันแล้วแต่ครั้งว่าผมจะใช้ตัวนี้ใช้ตัวนี้ ก็คือแบบเหมือนเวลาเราเขียนใช่ไหมก็ Sketchpad เนี่ยตัวนี้ก็เขียนไป กด draw ปุ๊บเนี่ยแล้วมันก็จะเขียนเลยแบบทุกอย่างเลยอย่างนี้เลยอะไรเงี้ย ก็ อาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะถ้าเราเป็นคนเขียนตัวใหญ่พอสมควรนะ อะไรประมาณเนี้ย ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าน้องคนนี้ก็ ให้เทสระบบไอ้พวกนี้มาสักพักหนึ่งแล้วล่ะครับ คือส่วนค่าเรียนก็ ผมก็คุยดีลแล้วว่า2 ชั่วโมง ชั่วโมงละ200อะไรเงี้ย เดี๋ยวผมก็ทำชีตไว้เป็น Microsoft Whiteboard ก็ลองใช้ดูเห็นอาจารย์ที่จุฬาก็บางคน น้อยคนที่จะใช้อ่ะก็เลยลองใช้ดูว่าจะโอเคไหมอะไรเงี้ย นะครับทีนี้เราก็จะ รอน้องเข้ามาปุ๊บเดี๋ยวเราไปที่มี Google กันก่อนเลยครับGoogle Meet นะฮะ ตัวนี้เลยนะฮะ เนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอไปดู meeting ก่อนแป๊บหนึ่ง โอเค อันนี้คือ Google Meet ที่เราใช้นะฮะ ก็จะเปิดไว้หมดเลย นี่ก็อาจจะแชร์กล้องด้วยแชร์ <laughs> ไม่ต้องตกใจอะไรโทรศัพท์นะ <laughs> เปลี่ยนแนวเข้าร่วมเลยก็ ตอนนี้น้องเขายังไม่มานะครับ แต่ว่าเราก็รอไปนะครับ รอวนไปนะครับ เป็นตัวนี้ออกมาปุ๊บ ก็ข้อดีของมันคือเวลาเรา share screen เนี่ย เราก็แชร์ได้เลย แล้วก็ไม่จำกัดเวลา แต่ว่าข้อเสียก็คือ ก็แชร์ไหนก็แชร์ตัวนั้นแหละครับ อย่างเช่น ถ้าเราใช้โทรศัพท์นี่ปุ๊บ สมมติว่าใช้คอมปุ๊บเนี่ยแชร์ปุ๊บมันก็จะแชร์เลยอะไรเงี้ยไฮก่อน เนี่ยเราก็แชร์นำเสนอเนี่ย ตอนนี้เราก็นำเสนออยู่นะครับ ก็คือจะเห็นปฏิกิริยาทั้งหมดไม่ว่าเราจะเขียนหรืออะไรเงี้ยก็จะเห็นหมดเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวน้องสักพักเดี๋ยวน้องก็จะเข้ามาแล้ว เดี๋ยวผมจะไปทำแลบอยู่นอกๆครับผม ส่วน IG Live ก็ ดูได้เลยนะครับผมจะอัดเอาไว้นะครับ แต่ว่าถ่ายไม่นานหรอกแค่มาทักทายแล้วก็ไปแค่นั้นเองนะครับผม นะนามสมมติตัว J นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันใน การสอนได้เลยนะครับ เซต2คนสวย ใน ห้องม.4/1 บอกได้ไหม
บอกได้
<laughs> บอกได้แหละแต่ มันไม่มีกฎเกณฑ์มันไม่มีกฎเกณฑ์แบบเขาเรียกนะ
เหมือนจะ
มันไม่มีกฎเกณฑ์ที่แบบว่า จะเอาอะไรไปตัดสินความสวย ดูดีถูกต้องไหม 1 2 3 4 5จุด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 อันนี้โอเคไหม
โอเค
โอเคไปถึง9
ไม่เป็นการรับสมาชิกที่ดีนะ
ดี ใช่เพราะว่า มัน1 2 3ไปจนไปถึง ขออนุญาต เขียนจนไปถึงแบบ10เนี่ย
ไปแต่ว่าถ้าไม่ติดก็อยู่กันสามต่อ
เป็น เหมือนกับว่าเราเขียนแล้วเป็นเขียนเป็นทศนิยมซ้ำ มี pattern ได้อะ เหมือนกับว่าเราเขียนเป็น pattern อะ ไม่รู้ใช่ไหมไม่รู้เพราะว่ายิ่งลบมากอะ อันนี้ ลบมากอะค่าจะน้อยมากใช่ไหมล่ะ พี่พูดผิดขออภัยด้วย ก็คือยิ่งลบมากอะค่าจะยิ่งน้อยใช่ไหม แต่ถ้าลบน้อยค่าจะยิ่งมาก เช่นถ้ามากสุดในจำนวนเต็มก็คือ-1ตัวใดตัวหนึ่งมา บางทีอ่ะอาจจะไม่ได้เป็นสมาชิกของ A หรือบางทีอาจจะเป็นสมาชิกของ B ก็ได้อะไรเงี้ย เนาะ
อืม
เช่น ถ้าพี่บอก x เป็น3กีบเท่ากับตัว A ก็หมายความว่า x อ่ะเขาเป็นสมาชิกกับ A ก็คือเฮ้ยเราอยู่พวกเดียวกันอะไรเงี้ย เหมือนกับไอ้ดารา ดาราเข้าดาราสังกัดช่องไหนช่อง3ช่อง5อะไรเงี้ย ช่องเราดูช่องไหนบ้างนะ
สอง
ช่อง3ดู มาระวังสาย ระวังสาย อย่างเช่น
ไม่เป็น
ยกตัวอย่าง
ไม่จำกัดใช่ไหมว่าหนึ่งอะสามารถเป็น1.00 1.03 1.04ไปได้เรื่อยๆ
โอเคนั่นเป็นข้อที่ถกเถียงกันอยู่ใช่ไหมล่ะ พี่บอกตรงนะว่าที่น้องคิดอ่ะถูกแล้ว เพราะเราก็ไม่ได้กำหนดดีว่าไอ้ ที่เราเขียนมาทั้งหมดอ่ะมัน ครับ
เอ
เรื่องไอ้คือค่าเทอมนี่ไม่แน่ขนาดจุฬาเนี่ย มันได้ยินใช่ไหม
เอาละก็จบแล้วครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็มันมีแค่ time lapse นะครับ ส่วนเดี๋ยวผมจะดึงไอ IG Live ส่วนหนึ่งมาใส่ไว้ด้วยนะครับ ก็ พยายามใส่ไว้หลายๆคลิป <laughs> นิดหนึ่งนะฮะก็คือคลิปนี้ก็ไม่ถึง10 นาทีหรอกครับ ก็บอกตรงนะว่า ยากนะสอนเด็กยากมากต้องแบบโอ้โห เรางัดทุกวิถีทางเพื่อให้เด็กเข้าใจอะก็เลยแบบว่าโอ้โหที่เขาติมานี่คือไม่ใช่เรื่อง ง่ายเลยนะครับ ก็แบบแต่ตรงนี้ต้องย้ำๆ2-3ทีนะครับผมไม่ต้องตกใจเสียงทีวีนะ ก็ถือว่าสนุกดีอะครับ ก็สนุกดีคอแหบไปทีหนึ่งด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ แบบ ก็เรียนถือว่าได้สาระอะไรไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวเราเอาจะมาลงไว้ใหม่นะครับผม ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับ อยากให้แนะนำอะไรได้หมดเลยครับ ติชมอะไรได้หมดเลยครับ หรืออยากเทคนิคอะไรก็มาแชร์ก็ได้ครับผมก็ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมก็สัญญาว่าจะลงคลิปอะไรหลาย ๆ อย่างบ้างขึ้น อาจจะทำ แบบเหมือนอาจจะเล่นผมอาจจะกลับไปเล่นเกมก็ได้หรืออาจจะ ทำอย่างอื่นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็แนะนำมาหน่อยนะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่ต้องการอยากจะได้ไฟล์พวกเลคเชอร์พวกแคลคูลัสอย่างเงี้ย ที่ผมทำอยู่ตอนเนี้ย ก็ เดี๋ยวขอเวลาสักพักหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเอามาแชร์แบ่งปันให้ในคลิปต่อๆไปว่า จะเรียนอะไรยังไงอะไรเงี้ยครับผมหรือว่าผมอาจจะไปแปะไว้ในคลิปเลยก็คือ คลิปรีวิว การเรียนวิชาที่ต้องเรียนในปีหนึ่งคณะวิทยาศาสตร์ก็ได้นะครับ หรือ อะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับ ติดตามทางช่องทางติดต่อของผมได้เลยนะครับผม วันนี้ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย